จำเลยทราบหรือไม่ว่าคดีนี้นัดที่แล้วได้ใช้สิทธิคัดค้านราคาไปแล้ว ทราบไหมครับ ทราบนะ ทราบว่าตัวเองได้ใช้สิทธิคัดค้านราคาไปแล้ววันนี้ได้ใช้สิทธิคัดค้านราคาอีก ผูกพันราคาไว้จากการขายครั้งก่อนก็คือ 470,000 บาท การเพิ่มราคาเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า 10,000 บาท 470,000 บาทโจทย์หมายเลข2 470,000 บาท 1 470,000 บาท 1 470,000 บาท 1 470,000 บาท 2 470,000 บาท 2 470,000 บาท 2 มีสูงกว่านี้ไหมครับ 470,000 บาท 3 เคาะไม้ขายให้โจทย์ผู้ผูกพันราคา
ป้าค่ะ นี่วันนี้ป้าละเมียดมา ดูขายทอดตลาด
ค่ะขายทอดตลาด
แล้วยังไงคะ
ก็เสียใจนะเพราะว่า ของเก่าของแก่นะนี่ว่าทำไร่ทำนามันก็ไม่ มันก็ค่าปุ๋ยมันแพงค่าอะไรมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่มีไปถ่ายเขาว่า เพราะว่าเขา ไม่มีเราไม่มีเงินจะให้เขาเนี่ยก็ขายก็ เขาซื้อไว้ก็ช่างเขาก็ตามเรื่องเขาแต่ เราเป็นหนี้เขาอะนะ นี่จะทำไงหรือว่าคิดอะไรไม่ออกสมองมันมึนไปหมด คิดอะไรไม่ออกเลยอะ จะทำไง
มีเกษตรกรแบบพักผ่อนเนี่ยค่ะที่ต้องไปนั่งอยู่ข้างหน้าเพื่อที่จะรอ การตัดสินชะตากรรมของตัวเองเนี่ยมากขนาดไหนพี่
วันผมคิดว่าช่วงเช้านี่ผมไม่เคยมาเห็นนะประมาณ เกือบเป็น10 คดีนะ มานะประมาณ10 คดี
30-40 คดีแต่จะเป็นทรัพย์ของเกษตรกรสักประมาณ10 ราย หรือไม่บางทีก็
ทุกวันนะคะพี่
รอบเช้านะ
ค่ะ
รอบเช้าวันนี้ขาย
ทุกวันเพราะว่าจะขายช่วง
กับ1 2 3
เป็ด10 โมงถึงเที่ยง
4 โมงเช้า
10 โมงเช้าถึงเที่ยง
ถึงเที่ยง
ในวันนั้นก็จะมีคดีซ้อนๆกันประมาณ 40-50 คดี ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยก็จะมีทุกวัน
ค่ะ
เพราะว่ากรมบังคับคดีเขาจะขายทุกวัน หยุดเสาร์อาทิตย์
จันทร์ถึงศุกร์แล้วแต่ละเดือนอีกนะคะคูณก็ไปแต่ละปีอีก
ค่ะ ใช่นั่นแหละมันเป็นโอกาสที่ว่า วิเคราะห์และคิดดีดตัวเลขได้เลยว่าใน1 ปีเกษตรกรจะเสียที่ดินกี่แปลง
นี่ที่เราพูดถึงนี่ก็คือเฉพาะที่เพชรบุรี
ค่ะ
ซึ่งพี่พาเกษตรกรมาแต่ว่าเราไม่นับรวมเกษตรกรในประเทศเนี้ย
ไม่ได้รับจังหวัดอื่น ค่ะ
ซึ่งมันก็ต้องมีสำนักงานบังคับคดีทุกจังหวัด
นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับชาวไร่ชาวนา ผู้ทนเอาหลังสู้ฟ้า ปลูกอาหารเลี้ยงคนทั้งแผ่นดิน ทุกวันนี้ขณะที่เรากำลังตักอาหารเข้าปากเพื่อเลี้ยงชีวิต เกษตรกรหลายพันคนอาจกำลังจะถูกพรากไปจากแผ่นดินทำกิน หลายแสนคนกำลังต่อสู้อย่างยากลำบากเพื่อปากเพื่อท้อง ขณะที่อีกหลายล้านคนกำลังดิ้นรนให้หลุดพ้นจากภาระหนี้สินที่พอกพูน และแอกไถของความยากจนที่กดทับหนักอึ้งอยู่บนหลัง แต่ภาพความจริงอันน่าเศร้าที่กำลังเกิดขึ้นเกือบทุกมุมของประเทศกลับรางเรือนพร่ามัวอยู่ใต้มายาคติของสิ่งที่กินไม่ได้จากตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ครอบงำสังคมไทยอยู่บนพื้นฐานของการพัฒนาแบบอำนาจและทุน ชาวนาไม่มีนาชาวไร่ไม่มีไร่เกษตรกรไม่มีแผ่นดินเพาะปลูกสังคมไทยจะพากันเดินไปในทิศไหนคำถามนี้เป็นเรื่องของคนไทยทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบ ในวัยใกล้70ผ่อนพันยักษ์ยังยืนหยัดอยู่ในบ้านบนแผ่นดินผืนเดียวและผืนสุดท้ายที่กำลังถูกฟ้องขับไล่กับลูกสาวที่สติไม่สมประกอบเพียงลำพัง แผ่นดินกว่า32ไร่ที่เธอบุกเบิกสร้างทำมาด้วยสองมือสองขาถูกเจ้าหน้าที่ขายทอดตลาดไปสู่มือของบุคคลที่3ที่มาของหนี้สินที่ดินที่กำลังหลุดลอยและเรื่องเล่าของป้าผ่อนเป็นนิยายแห่งชะตากรรมที่มีพล็อตซ้ำกับเรื่องราวของเกษตรกรทั่วทั้งแผ่นดิน นิยายเรื่องเดิมที่เขียนขึ้นจากหยาดเหงื่อหยดน้ำตาและความเป็นจริงของชีวิต
มันเกิดอะไรขึ้นยังไงถึงเอาที่ไปจำนองกับธนาคารนะคะ
เขายืมเขามา ลงทุนนี่แหละ
ค่ะ
ตั้งใจปลูกข้าวโพดขายอย่างเดียว ตอนนั้นกิโลละ2 บาท
ค่ะ แล้วมันหนี้มันพอกพูนขึ้นมาได้ยังไงอ่ะป้าจนกระทั่งต้องเอาที่ไปจำนองอะค่ะ
เพราะว่าเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกมันแรงอ่ะ
แล้ง
จ้ะค่าแรงมั่งค่ายาค่าปุ๋ยมันคุ้มกันไหมแล้วต้องเลิก
จบเลย
จบเลย
แล้วสุดท้ายทำยังไงครับ
จำนอง
ที่บริเวณนี้นี่ของป้าหมดเลยเหรอะคะ นี่แดนไปชนถึงไหนป้า
นู้นแหละ ต้นไม้สูงๆเนี่ย
แดนตรงโน้น
จ้ะ
32 ไร่เหรอะคะ
32 ไร่
โอ้นี่ที่ป้านี่ไม่ใช่จุดหยุดอยู่แค่นี้นะคะ
ไม่ใช่นู่นไกลสุดเลย
พื้นที่ตอนนั้นน่ะมันเป็นยังไงคะมันเป็นป่าเป็นอะไรยังไง
มันเป็นป่าตอ พอนะ
ค่ะ
นี่เป็นป่าตอ
ป่าตอหมดเลยนี่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นป่าสมัยก่อน
สามารถบุกเบิกกันทั้งหมดเลย
กว่าจะได้ที่ผืนนี้มานี่มันลำบากไหมป้า
ลำบากเหนื่อยคนปี ทั้งทำคลองแล้วก็ต้องไปรับจ้างเขาด้วยไม่มีเวลาหยุดได้เลย บุกเบิกไปทำไปเรื่อย
บุกเบิกนี่คือทำกับมือนะสมัยก่อน
ทำกับมือไม่ได้จ้างไม่มีเงินจ้างทั้งมีดงาวทั้งเสียมทั้งจอบพร้อมเลย
ทำกันสองคนกับตา
จ้ะสองคน
นี่มาเดินเดินอย่างนี้นึกถึงวันแรกที่เรามาบุกเบิกที่กันสองคนตายายบ้างไหม
ฉันคิดถูกกาวเลย ถูกกาวแหละ
ค่ะ
เราลืมได้
ลืมไม่ได้
ลืมไม่ได้ฉันทำมือผองแล้วผองอีกอะฉันก็ต้องคิด พอมองมือแล้วก็คิดไปได้เลย
ตอนที่ได้ที่ครั้งแรกนี่ดีใจไหมคะ
ดีใจมาก
ค่ะ
<laughs> ดีใจมากใจที่ดินพื้นนี่ กะว่าจะอยู่จนตายนี่นะ
มันยังไงอะป้าที่ผืนสุดท้ายกำลังจะแบบ
มัน หมดแล้วอ่ะหมด สิ้นสุด ที่เรื่องทีแล้วคนก็ซื้อไปซะแล้วนี้ มันใจไม่ดีเลย แต่ยักจะเป็นบาแล้ว
แต่พระผลก็ยังอยู่ในที่ดินผืนนี้
จากนี้เขาขับไล่แล้ว
ตอนนี้คือถูกฟ้องขับไล่แล้วนะคะ
แต่ขับไล่แล้วนี่
แล้วทำไมป้าผลยังอยู่อะคะ
ก็ฉันเคยอยู่แต่ก็อยู่นะ
ไม่รู้จะไปไหน
แต่นาย รู้จักอาศัยใครบ้านญาติไม่มี
แล้วคุณตาคะ ไปไหน
เขาก็ไป ญาติเขาไปอยู่บ้านเขานั้นญาติเขามีเขาดูแลกันได้แต่ฉันนี่มีญาติไหม ฉันไปไม่ได้หรอก
คือหมายความว่าพอที่ผืนนี้มันถูกธนาคารยึดเนี่ยครอบครัวมันก็แตกกระสานซ่านเซ็นเหรอคะป้า
จ้ะ แต่คนละแห่งละหนหมดอะ ทำกินต่อก็ เกิดเขามาเอาของเขาเลยฉันขาดทุนอีก
ก็คือเหมือนตอนนี้ป้าก็เดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้
จ้ะ
ก็ต้องนั่งรอว่าไม่รู้เมื่อไหร่วันไหนที่เขาจะมาเอาที่เราไป
จ้ะ
ทำอะไรในแผ่นดิน เพิ่มเติมก็ไม่ได้
ไม่ได้
พี่พร เนี่ยเอาไปทำอะไรอะคะ
ทำกับข้าวกิน
ทำกับข้าวไม่ต้องซื้อเนาะ
ไม่ต้องซื้อ
แล้วนี่กับข้าวป้าผ่อนในสวนนี่มีอะไรบ้างอะ
ก็มี ตอนนี้ก็มีมะพร้าวปลีนี่แหละสะเดานี่แหละ
กินแบบปลีกับสะเดาเป็นหลักอะคะ
จ้ะ
แต่ละวันเนาะ
จ้ะ ฉันคิดได้